สวัสดีครับพบกับช่องแมงครับอ่าแมงทับภู ชาแนล นะ เอฟ ซี ผมวันนี้ผมก็จะพา เอฟ ซี มาดูอะไรในกอไผ่นะ เอฟ ซี รู้ไหมคืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเนาะนะ เอฟ ซี ไปกันเลยครับผม เอ้ย เดินมา มีต้นมะนาวด้วยนะ เอฟ ซี เนาะ เอ๊แต่ว่าเป็นถนนนะทางเข้าไปบ้านตูมตามนะฮะ มีหน่อขาด้วย มีมะนาว ไหนบอกว่าตูมตามบอกว่าไม่มีมะนาวนะนะ เอฟ ซี เออก็มาเพิ่งจะมา อ่าสังเกตเห็นนะครับว่ามีมะนาวอยู่นะฮะ วันหลังนะครับจะมาส้มตำอีกเหมือนเช่นเคยนะ เอฟ ซี นะฮะ แต่จุดพีคนะครับ ผมจะพา เอฟ ซี มาดูจุดพีค นะครับโอ้ถ้า เอฟ ซี เห็นแล้วแบบว่าโอ้ my god นะไม่ใช่ my god ทีเดียวครับ จะมาเอาด้วยนะฮะ เอฟ ซี คืออะไรนะครับมานะครับ เห็นไหม เอฟ ซี นะครับ มีกี่หนออ่า หนึ่งหนอนะครับหนึ่งหนอสองนะครับ สามนะครับแค่กอเดียวเองนะฮะ แล้วก็สี่ สี่ ห้า หกนะครับเป็นหน่อเล็กเจ็ดแปด เก้าสิบนะครับสิบเอ็ดนะครับนี่ สิบสองนะครับโอ้โหเยอะเดียวสิบสาม กอเดียวเนี่ย เอฟ ซี แค่กอเดียวนะครับ สิบสี่ นำมาร่วมนับกันว่าได้กี่หนอ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบโน หน่อใหญ่ก็มีนะ เอฟ ซี ทุกด้านนะมีหมดนะครับ อ่า นี่นะครับ แค่กอเดียวเองนะ นะครับ นี่อันนี้ด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูได้สังเกตเห็นว่ามีกี่หน่อนะครับแค่กอเดียวเอง นี่ครับอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ลองนับดูว่าได้กี่หน่อนะฮะทั้งหมด นี่นะครับ อันนี้หน่อ ใหญ่ยาวมากเลย ชืบ นี่โตแล้วนะฮะ อืม เฮ้ยมีแมลง มีแมลงจะกินมดด้วยเนาะอ่ะ นะฮะ จีนอครับจีนอนะครับนับได้จีนอนะครับเห็นจีนอ เอฟ ซี อ่า อ่าลมพัดเย็นๆมาแล้ว เอา ยังไงแค่กอเดียวเองนะนี่นะครับผม โอ้ลมพัดวอยวอย อันนี้หน่อเล็กๆก็มีนะสนอยู่นะ นี่นะครับ นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีจีนอ เอฟ ซี ทันเห็นไหมจีนอนะฮะ นะครับ แค่กอเดียวเองนะครับเยอะมาก อ๋อ นะครับกอเดียวหน่อไม้เยอะกอเดียวเอง นะครับ กอนี้มีไหมนะครับเราจะมาดูให้ เอฟ ซี ได้ดูกอนี้ว่าเหมือนกอนั้นไหม ตอนนี้หน่อไม้มัน เห็นไหม เอาเอาเอา ไปด้านนี้ พา เอฟ ซี เข้าป่า เห็นไหม มีไหม เอฟ ซี คงจะไม่ work เนาะ เอฟ ซี นะฮะ เอาแล้ว เดี๋ยวนะ เอฟ ซี มันไม่มีนะครับนอกจากกอเดียวนะ เอฟ ซี เนาะก็ประมาณนี้นะครับคลิปสั้นๆนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับโอ้มีมีมีอยู่นะฮะ เอฟ ซี เห็นเห็นอยู่ หน่อหนึ่ง นี่นะฮะ เอฟ ซี มีหนึ่ง ด้านนี้ก็มีนะนะครับหน่อไม้เยอะมาก นี่นะ อืมผมจะเขี่ยให้ดู อ่าเอาไม้ยาวๆหน่อไม้เยอะมากแถวบ้านตุมตามนะเนี่ย นี่นะครับหน่อหนึ่ง เอามาด้านนี้ อ๊บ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  อู้นี่ก็มีนะครับ นี่หน่อหนึ่ง นี่นะฮะ เอฟ ซี หน่อหนึ่ง เห็นไหม หน่อหนึ่งทั้งหมดเป็นหนึ่งสองหน่อ อันนี้ก็หน่อหนึ่ง อืม นี่หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง มีอยู่ไหม โอ้ยอะไรตกใจหมด แล้วก็อีกหน่อหนึ่ง นี่นะครับ มีหลายหน่ออยู่นะ โอ้ยิ่งเปิดยิ่งเจอนะ เอฟ ซี นี่ครับ ยิ่งเปิดยิ่งเจอหน่อไม้นะครับ เยอะมาก ช่วงหน่อไม้เนาะนะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หกนะครับ หกหน่อ หกแล้ว มีอีกไหม มีเปล่า หกเจ็ดนี่ครับเจ็ด เจ็ด เจ็ดแปด แปดหน่อนะครับ หน่อเยอะมาก หมดหรือยัง โอ้ทั้งสองกอนะครับ ทุกกอเนาะมีหมดนะ เอฟ ซี นะครับผม มีอีกเปล่าหาหาหา อืมอืม ถ้าใครอยากได้หน่อไม้ก็มา บ้านตูมตามนะฮะ หน่อไม้เยอะนะครับ ขนาด กอเดียวนะครับได้ ยี่สิบกว่าอนะ เอฟ ซี นะครับผม อ่า โอเคนะครับ แต่เยอะมาก เดี๋ยวไปกันนะฮะกลับแล้วนะครับ ก็พา เอฟ ซี มาดูนะครับหน่อไม้เนาะนะครับ เยอะมากนะครับแค่กอเดียวเองนะฮะได้เยอะขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ละกอนะ เอฟ ซี อีกกอหนึ่งนี่ครับนี่เยอะเหมือนกันอีกกอหนึ่งก็ อิ่มนะงั้นเถอะนะครับ โอ้เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร มีอะไรเกิดขึ้น โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามใครครับแม่งทับฟูชาแนลครับ